สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะ มะทัตตี้นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เดิมเลยนะครับ ก็บริษัททัตตี้นะครับ ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นะ ก็เป็นบริษัทที่ขายรถมือสองนะฮะ ทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็นรถอีโก้คาร์นะฮะ รถเก๋งซีดาน รถกระบะ รถสี่ประตู รถ พี พี วี รถ เอ็ม พี วี แล้วก็รถพรีเมียมคาร์นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่ผมมะทัตตี้นะฮะ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ สี่ นะฮะ แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ Prerunner Double Cab Gear Auto นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะฮะ เป็นตัวรุ่น ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบสาม นะฮะ นี่เลย ด้านหน้านี้เป็นสีขาวนะฮะ บอกได้เลยว่าตัว ที อาร์ ดี ตรงรุ่นเลยนะครับ ปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับ ราคายังไม่มารถเพิ่งเข้ามาหมาดๆเลย วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกห้า เวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะฮะ ก็มาถึงปั๊บ เครื่องยังไม่ทันหายร้อนเลยนะฮะ ก็รีบมาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนใครเลยนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เข้ามาแล้ว รบกวนกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วย อ่ะ เราไปดูกันเลยนะฮะว่าเจ้าตัว ที อาร์ ดี คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับ อ่ะ มาดูเลยนะครับ ก็คันนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นเจ้าตัว Hilux Vigo ตัวเครื่องดีเซลนะครับ วี เอ็น Turbo ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo ก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวเครื่องที่ถึกทนมากนะครับ ตัวนี้ยังเป็นใช้นะครับสายพานนะครับ ยังใช้สายพาน timing อยู่นะครับ ยังไม่เป็นใช้โซ่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยน หนึ่งแสนห้าหมื่นโลเปลี่ยนทีนะฮะอ่า นะครับ ก็สภาพรถนะ เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ล้างขัด วีวันให้เขาเลยนะครับ ก็ไฟหน้านะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะนะครับ เป็นไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะฮะ จะมีแบบว่าไอ้น้ำนะครับ เข้า เดี๋ยวเราแก้ไขให้ตรงนี้นะครับ เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่โคมไฟเดียวกันเลยนะนะครับ กระจังหน้านะครับ อ่า อันนี้คือเป็นกระจังหน้าแต่ง ที อาร์ ดี เลยนะ ก็ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วคันนี้อาจจะเป็นกระจังหน้าของ ที อาร์ ดี นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ ด้านนะสามเส้นแบบนี้ แล้วก็มีตัวสีเดียวกับตัวรถ มีโลโก้โตโยต้าตรงกลาง แล้วก็ติดในส่วนตัวเพจนะครับ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ คันนี้จะเป็นรถมาจากจังหวัดเชียงรายนะฮะ กพ หกเก้าห้าสี่ นะครับ อ่าตัวเด่นลักษณะพิเศษของเจ้าตัว ที อาร์ ดี นะครับก็จะมีในส่วนตัว กันชนสเกิร์ตหน้านะฮะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับไฟสปอตไลท์ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับไฟ Daytime นะครับแล้วก็จะมี นะอันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นชุดแต่งเลยนะเป็น ที อาร์ ดี Sportivo เลยนะครับผม อ่ามีกระจกงวงช้างมาให้ด้วยนะครับแล้วก็พาด้านข้างของเขานะครับ ก็จะมีตัว คิ้วล้อมาให้นะครับจากโรงงานอ่านะครับนี่ตัวรถนะเราการันตีเลยเป็นรถบางๆเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะแล้วก็คันนี้สีมาแบบว่าขาวนวลเลยนะครับไม่ต้องไปเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ก็จะมีที่ต้องเก็บนะคือแจ้งส่วนไฟหน้าทั้งสองข้างเลยแล้วก็มีริ้วรอยตรงนี้นะครับนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราขัดออกนะตรงนี้ขัดออกนะครับ อ่าแล้วก็ยางนะครับ ยางคันนี้นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะอ่าเป็นยาง tubeless ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าสองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะครับซีรีส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ล้อแม็กสี two-tone หน้าดำปัดเงานะครับตรงรุ่นของ ที อาร์ ดี เลยดิสเบรกคู่หน้าด้วยยางเป็นยี่ห้อเมสซิสนะครับนะก็ใช้ได้ประมาณปีสองปีนะครับนะแล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยโลโก้ Hilux วี เอ็น Turbo ติดมาให้จากโรงงาน แล้วก็ในส่วนตัวบันไดข้างนะครับจะเป็นสีอลูมิเนียมสีดำแบบนี้เลยตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะฮะนี่ตัวรถคมสันต่างๆเดิมๆบอเปิดจะเป็น สีโครเมียมนะครับติดกันรอยขีดข่วนนะฮะตรงรุ่นเลยนะฮะ Hilux วีโก้แชมป์กระจกนะฮะไรน้ำจากโรงงานติดมาให้พร้อม อ่าคันนี้นะครับติดฟิล์มมาให้พอประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวกระบะนะครับตัวเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยรอยซีลต่างๆเดิมๆนะครับ อ่ามาดูในส่วนตัวด้านหลัง ก็จะได้เป็นยางเซตเดียวกันเลยนะครับท้ายกระบะมีโลโก้ ที อาร์ ดี ติดมาให้นะตรงนี้คือกระบะบางๆมากนะครับลูกค้าดูสีนะครับนะไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับตั้งแต่ด้านหน้ายันท้ายนะแล้วก็ไฟท้ายก็ติดกรอบมาให้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ นะครับกันชนก็จะเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี เลยนะครับแบบนี้ มีโลโก้ติดมาให้ครับเพจแล้วก็มีเขาติดกล้องถอยหลังมานะครับตัวนี้ นะครับติดกรอบมาให้แล้วก็ ท้ายกระบะนะครับตัวเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ รถไม่มีชนจากด้านท้ายแน่นอนนะครับน็อตไม่มีขยับนะตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะติดแม็กไลเนอร์มาให้แล้วก็มีกล่องเคลลี่บอยมาให้นะครับ อ่าตรงนี้ใครไม่อยากได้ก็แจ้งมาได้นะฮะเดี๋ยวเราถอดให้ นะครับนี่เลยและส่วนของตัว กระบะนะครับนี่น็อตไม่มีขยับเลยนะลูกค้าอ่านะครับราคานะดูมาสักพักแล้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวใครอยากรู้ราคานะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่ารถเพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยนะฮะราคายังไม่ได้นะครับใจร้อนรีบหยิบมาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนใครเลยใครมาก่อนได้ก่อนบอกได้เลยว่านะมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนจะซื้อสดจากไฟแนนซ์นะครับไม่มีแวตเลยนะฮะคันนี้ซื้อสดนะไม่มีบวกแวตนะครับมีแค่ค่าโอนเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับสเปคเดิมมันจะเป็นตัว E นะหรือว่าตัวรองท็อปเขาทาง โตโยต้าเอามาทำเป็นตัวชุดแต่งพิเศษ ที อาร์ ดี นะครับอ่ะ มาดูช่วงล่างกันหน่อย นี่นะครับยางอะไหล่นะครับโหยังไม่ลงพื้นเลยลูกค้าเห็นไหมนะครับเฟืองตรงเฟืองท้ายนะครับสเปคเดิมโรงงานเลยนะครับนะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมต่างๆนะครับ นี่เลยนะไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo Double Cab เกียร์ออโต้นะครับรุ่นนี้บอกได้เลยว่าหายากแล้วนะครับหายากแล้วใครที่กำลังมองหารีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเป็นตัวเครื่อง วี เอ็น Turbo แล้วนะครับ อ่าไปดูด้านในกัน ภายในนะครับ คันนี้ภายในนะครับก็ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนประตูนะครับตัวนี้จะมีการล็อกเด็กเปิดนะจากด้านในนะครับก็สามารถเปิดเปิดนี้ได้เลยแล้วก็ตะเข็บเป็นอาร์ตประตูนะครับเดิมๆ ภายในของเขาจะเป็นสี two-tone สีเบจตัดกับสีดำนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้ว นะครับนี่คมสันต่างๆเนี้ยบ นะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะ สวยๆเลยนะครับ การตีได้เลยนะฮะรถของเราคัดพิเศษนะครับคัดไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยแล้วก็เบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับตรงรุ่นเลยนะครับเป็นเบาะผ้าเดินได้ได้สีดำเอ้สีส้มนะครับนะเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับนะแอร์เย็นมากนะลูกค้าแล้วก็เพดานจะเป็นสีเบจนะครับนี่ด้านหน้า โอ้สวยสวยมากเลยนะครับผมคันนี้รีบเลยนะใครสนใจต้องรีบนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่นานนะครับ ไม่นานนะครับแผงประตูนี้แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ นะในส่วนตัวรายละเอียดต่างๆเนี่ย ดูเดิม ได้เดิมมากนะครับนี่ เข็มเบสอาร์ได้เดิมมากเลยนะครับแล้วก็เบาะนะครับนี่ โครงแก้วนี่คือยังอยู่สภาพเดิมนะมีปัก นะปั๊ม ที อาร์ ดี มาให้ด้วยนะครับตรงรุ่นเลยปี สองพันสิบสาม นะครับ นี่เลยนะครับปี สองพันสิบสาม ตรงรุ่นนะครับคันนี้ อ่านะฮะเห็นไหมปี สองพันสิบสาม ลูกค้าแล้วก็ กระจกไฟฟ้า นะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะฮะลูกค้า เป็นสีดำนะครับนี่มีจอ Android มาให้แล้วด้วยนะครับ นี่เลย นะมีกล้องถอยหลัง อ่านี่กล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแอร์ manual นะครับพวงมาลัยสีดำ นะตรงนี้แล้วก็ ในส่วนของตัว อ่าด้านหน้าเนี่ยคือลวดลายตรงนี้ก็จะเป็นตัว อ่าลายจะออกลายหินอ่อนนะครับสวยๆเลย นะรายละเอียดสวยมากนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะรถเพิ่งเข้ามายังไม่มีใครจับจองนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่อง สอง เค ดี นะครับเป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า นะครับ อ่า สองพันห้าร้อย นั่นแหละครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับนะหรือว่า สองจุดห้า ลิตร รายละเอียดนะครับห้องเครื่องน็อตเดิมไม่มีขยับนะห้องเครื่องเดิมๆนะคันหน้าสวยๆเดิมๆเลยนะครับ อ่าเป็นตัวเครื่องรหัส สอง เค ดี นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ นี่สครับเป็ดเป็นรถ เดือนตุลาปี สองพันสิบสาม นี่เลย อ่านี่นะครับ ปี สองพันสิบสาม ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับลูกค้าที่กำลังมองหาเจ้าตัวไฮลักซ์ วีโก้หน้าแชมป์รุ่นนี้ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเป็นตัว สองจุดห้า ที อาร์ ดี Sportivo Double Cab Gear Auto ปี สองพันสิบสาม นะครับราคายังไม่มานะฮะผมรีบมาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนใครเลยยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะจะได้ไม่พลาดในส่วนตรงนี้นะครับส่วนนี้ผมมาทัตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย